สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงรานิดาเตชะสุวรรณาค่ะ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ กองโรคติดต่อทั่วไป กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
บทที่ เก้า Vaccine Certificate กับการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และแนวทางการขอเอกสารรับรอง เมื่อได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบถ้วนแล้วนะคะ ท่านก็จะได้รับเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยค่ะ โดยจะมีลักษณะก็คือมีตรากระทรวงสาธารณสุขอยู่ฝั่งซ้ายบนนะคะ แล้วก็มีมุมขวาบนเนี่ยจะเป็น คิว อาร์ Code ค่ะ แล้วก็ในเอกสารฉบับนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของชื่อนามสกุล เลขพาสปอร์ต เลขบัตรประชาชน หรือถ้าเป็นต่างชาติก็จะไม่ได้มีรายละเอียดในส่วนเลขบัตรประชาชนคนไทยนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดการฉีดวัคซีนในแต่ละเข็ม วันที่ฉีด แล้วก็ lot number ที่ฉีด ชื่อวัคซีน บริษัทที่ฉีด แล้วก็มีผู้ที่ให้บริการเซ็นลายลักษณ์อักษรไว้ค่ะ และหากท่านต้องการจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ก็จะสามารถนำเอกสารฉบับแรกเนี่ยนำมาขอเป็นเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน ซึ่งเป็นลักษณะเล่มสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็มีตราครุฑ ซึ่งสามารถขอได้หลายที่ค่ะ แล้วก็จะมีกล่าวในสไลด์ถัดๆไปนะคะ สไลด์นี้จะเป็นสไลด์ที่แสดงถึงเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนใน รูปแบบที่ชัดเจนขึ้นนะคะ โดยฝั่งซ้ายก็จะเป็นลักษณะที่ได้อธิบายไปเมื่อสักครู่ค่ะ ก็คือรายละเอียดทุกอย่างที่เกี่ยวกับวัคซีนที่ได้รับเนี่ยจะอยู่ใน เอกสารรับรองฉบับนี้นะคะ แล้วก็เอกสารฉบับซ้ายเนี่ยจะใช้ในการเดินทางอยู่ในประเทศไทยได้ค่ะ รวมถึงใช้ยืนยันว่าท่านได้รับวัคซีนจริง ส่วนฝั่งขวาที่เป็นเล่มสีเหลืองๆเนี่ยก็จะเขียนไว้ว่าเป็น โควิด สิบเก้า Certificate of Vaccination นะคะ แล้วก็มีตราครุฑอยู่ตรงกลาง ส่วนชื่อด้านบนก็จะเป็นชื่อ Department of Disease Control ซึ่งก็คือกรมควบคุมโรคนี้เองค่ะ
ค่ะสำหรับช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางนะคะ ก็จะมีเขียนว่า สองศูนย์สองหนึ่งขีดศูนย์สาม แล้วก็ขีดเลขอีก หก หลักนะคะ ซึ่งจริงๆตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเลขเฉพาะของแต่ละเล่มค่ะ แล้วก็จะไม่ซ้ำกันนะคะ โดยที่เราก็อาจจะเปลี่ยนเลขตรง สองศูนย์สองหนึ่งขีดศูนย์สี่ หรือขีดอื่นๆได้อีกนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีการเขียน issue to ชื่อของผู้เดินทางค่ะ แล้วก็เลขพาสปอร์ต รวมถึงเลขบัตรประชาชนกรณีเป็นคนไทยอยู่ในหน้าแรกค่ะ สำหรับอันนี้นะคะก็คือเวลาเปิดเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีรายละเอียดของนักเดินทาง แล้วก็มีวันเดือนปีเกิด มีเพศ สัญชาตินะคะ แล้วก็มีเลขพาสปอร์ต รวมถึงมีการให้ นักเดินทางเนี่ยเซ็นลายเซ็นตรง Who Signature Follows ให้เหมือนที่เซ็นกับในหน้าพาสปอร์ตนะคะ ส่วนรายละเอียดในช่องตารางสี่เหลี่ยมนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เหมือนกับเอกสารที่ท่านได้เวลาท่านรับวัคซีนครบถ้วนนั่นเองค่ะ โดยเอกสารเล่มเหลืองของโควิด สิบเก้า นี้เนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างจากเล่มเหลืองเดิมนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นเล่มเหลืองที่ใช้ปัจจุบันนะคะ ส่วนบางท่านที่เคยเดินทางไปในเขตติดโรคไข้เหลืองจะเคยได้รับเล่มนี้ ซึ่งจะมีความแตกต่างกัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะรับ หนังสือรับรองหลังจากการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้ท่านมารับเป็นหนังสือรับรองเล่มใหม่นี้นะคะ สำหรับเอกสารที่ต้องใช้นะคะ เวลาจะมาขอหนังสือรับรอง หมอเรียกสั้นๆว่าเล่มเหลืองโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทุกท่านก็จะต้องนำเอกสารดังต่อไปนี้นะคะ อย่างแรกก็คือหน้าพาสปอร์ตค่ะ ที่เป็นพาสปอร์ตเล่มจริง แล้วก็สำเนาพาสปอร์ตที่รับรองสำเนาถูกต้องนะคะ อย่างที่สองก็คือเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน ที่หมอบอกว่ามี คิว อาร์ code อยู่มุมฝั่งบนขวานะคะ แล้วก็สำเนามาด้วยรวมถึงรับรองสำเนาถูกต้องค่ะ กรณีที่ไม่สามารถเดินทางมาเองได้นะคะ ก็สามารถมอบอำนาจได้ค่ะ โดยที่ใบมอบอำนาจเนี่ยสามารถค้นหาได้จากเว็บไซต์กองโรคติดต่อทั่วไปเลย เดี๋ยวหมอจะอธิบายถัดไปนะคะ เอกสารที่ต้องนำมาเพิ่ม นอกจากใบมอบอำนาจ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงของผู้รับมอบอำนาจนะคะ กรณีที่ผู้รับมอบอำนาจเป็นชาวต่างชาติ ก็จะต้องนำเอกสารมาเป็นพาสปอร์ตกับสำเนาพาสปอร์ตของผู้รับมอบอำนาจด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามาเองใช้แค่สองอย่างนะคะ พาสปอร์ตกับเอกสารรับรองการฉีดวัคซีน ถ้ามอบอำนาจก็ต้องเอามาเพิ่มอีกสองอย่างเป็นสี่อย่างนะคะ ก็คือใบมอบอำนาจแล้วก็บัตรประชาชนผู้รับมอบอำนาจนะคะ สำหรับหน่วยงานที่ออกเอกสารรับรองในขณะนี้นะคะ สำหรับในส่วนกลางก็คือกทมและนนทบุรี จะมีที่หลักๆที่ออกเอกสารรับรองได้นะคะ ดังนี้ ที่แรกก็คือกองโรคติดต่อทั่วไปค่ะ กรมควบคุมโรค ซึ่งอยู่ตรงถนนติวานนท์นะคะ โดยในขณะนี้เราเปิดให้บริการในวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ให้บริการวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านค่ะ แล้วก็เริ่มเวลาทำการคือ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามค่ะ โดยที่นี่จะรับเฉพาะผู้ที่นัดหมายล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ ก็คือเว็บไซต์ของกองโรคติดต่อทั่วไป กรมควบคุมโรค หรือสามารถคลิกเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ที่เขียนไว้ได้เลยนะคะ คือ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช วีพาสปอร์ต ดอท ดี ดี ซี ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ที่ที่สองที่ให้บริการนะคะ ก็คือสถาบันบำราศนราดูรจังหวัดนนทบุรีค่ะ โดยที่เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ยกเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ให้บริการวันละ หนึ่งร้อยหกสิบ ท่านค่ะ เวลาทำการเนี่ยตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงค่ะ และก็ที่นี่จะรับเฉพาะ walk in เท่านั้น แต่ในช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากมีผู้รับบริการจำนวนมาก จึงขอรับเฉพาะผู้ที่มีตั๋วเครื่องบินหรือมีหลักฐานยืนยันว่าจะรีบเดินทางเท่านั้นค่ะ ที่ที่สามนะคะ สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองที่บางเขนค่ะ กรุงเทพมหานคร เปิดให้บริการตอนนี้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ยกเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ โดยเวลาทำการเนี่ยเป็นเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะคะ และรับเฉพาะผู้ที่นัดหมายล่วงหน้าเท่านั้นผ่านเว็บไซต์ของสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองที่มีโชว์อยู่ในสไลด์นะคะ โดยที่ต้องขออนุญาตเกริ่นก่อนว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆค่ะ อย่างเช่นของสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองเนี่ยต่อไป เขาแพลนเหมือนจะเปิดให้บริการเพิ่มขึ้นเป็นวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเต็มวัน ซึ่งอาจจะต้องมีการติดตามทางหน้าเว็บไซต์ถัดไปนะคะ และมาต่อกันที่ที่อื่นๆที่สามารถออกหนังสือรับรองได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสำนักงานป้องกันควบคุมโรคหรือเรียกสั้นๆว่าสครที่หนึ่งถึงสิบสองนะคะ ซึ่งสครที่หนึ่งถึงสิบสองจะกระจายกันอยู่ตามแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสสจนะคะ ซึ่งมีอยู่ประจำทุกจังหวัดค่ะ และโรงพยาบาลศูนย์ รวมถึงโรงพยาบาลทั่วไปหรือว่าโรงพยาบาลประจำจังหวัดนั่นเองค่ะ โดยที่ต้องขออธิบายก่อนนิดนึงนะคะว่าทุกที่ที่หมอกล่าวเนี่ยค่ะก็บางที่อาจจะยังไม่พร้อมให้บริการค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดจากสถานการณ์การระบาดของโรคก็เป็นได้ค่ะ สไลด์นี้เป็นตัวอย่างหน่วยงานที่สามารถให้บริการออกหนังสือรับรองในขณะนี้นะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ทีมของกลุ่มของหมอรวบรวมมานะคะ ซึ่งข้อมูลตอนนี้เป็นข้อมูลอัปเดตเมื่อ หก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆนะคะ โดยที่ที่ออกหนังสือรับรองได้ในขณะนี้ก็จะมีสครหนึ่งเชียงใหม่นะคะ ที่ศูนย์วัณโรค แล้วก็มีโรงพยาบาลนครพิงค์ สสจเชียงใหม่ ซึ่งจริงๆค่อนข้างมีหลายที่นะคะ หมอจะค่อยๆเปิดไปทีละสไลด์นะคะ จะได้ค่อยๆไล่ดูไปค่ะ สำหรับสครสองก็ ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะคะ แต่ว่าก็จะมีโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลที่ให้บริการอยู่นะคะ สคลสาม และจังหวัดในสคลสาม ยังไม่ได้ให้บริการเลยนะคะ ส่วนสคลสี่ ก็จะมีสสจหลายแห่งที่เริ่มให้บริการออกหนังสือรับรองนะคะ สำหรับสคลห้า และสคลหก ก็ยังไม่ได้ให้บริการเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็จะมีสสจบางจังหวัดที่ให้บริการอยู่ค่ะ สำหรับสคลเจ็ด เปิดให้บริการแค่ หนึ่ง วันต่ออาทิตย์นะคะ แล้วก็ยังไม่มีในจังหวัดในเครือข่ายสคลที่ให้บริการค่ะ สคลแปด ยังไม่มีที่ใดให้บริการได้นะคะ แล้วก็สคลเก้า นครราชสีมายังไม่เปิดให้บริการ แต่ว่าก็มีสสจและโรงพยาบาลในจังหวัดในเครือข่ายนี้ที่ให้บริการอยู่นะคะ สำหรับสคลสิบ และก็สคลสิบเอ็ด นะคะ ก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการทั้งคู่ค่ะ แต่ก็จะเห็นได้ว่ามีหลายสสจและหลายโรงพยาบาลที่เปิดให้บริการแล้วนะคะ แล้วก็สคลสิบสอง ก็เช่นเดียวกันค่ะ คือสสจหลายแห่งในเครือข่ายออกให้บริการหนังสือรับรองแล้ว แต่ว่าสคลสิบสอง จะให้บริการกรณีเป็น เคสที่ค่อนข้างซับซ้อนค่ะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ อย่างไรก็ตามหากท่านต้องการขอหนังสือรับรอง แนะนำว่าให้ท่านพยายามติดต่อไปที่ที่ที่ท่านต้องการจะขอรับบริการก่อนค่ะ สำหรับสไลด์นี้นะคะ เป็นสไลด์ที่โชว์ภาพของเว็บไซต์ของกองโรคติดต่อทั่วไปนะคะ หากคีย์คลิกมาที่เว็บไซต์ ดี ดี ซี ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ slash ดี ซี ดี นะคะ อย่างที่โชว์อยู่ในสไลด์นะคะ ก็จะคลิกเข้ามาเจอฝั่งมุมบนซ้าย ซึ่งมีภาพลงนัดออกหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ และพอคลิกเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะเจอภาพฝั่งขวาล่างค่ะ ซึ่งจะมีวิธีการขอเอกสารรับรองอย่างละเอียดนะคะ สามารถคลิกเข้ามาดูได้ มีหนังสือมอบอำนาจให้ดาวน์โหลดนะคะ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ มีลงทะเบียนนัดหมาย ซึ่งสามารถคลิกเลือกเวลาได้จากตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็หลังลงทะเบียนเนี่ยก็ตรวจสอบสถานะได้ แล้วก็ยกเลิกนัดหมายได้ อันนี้เป็นของกองโรคติดต่อทั่วไปที่ถนนติวานนท์นะคะ สำหรับช่องทางอื่นๆในการรับหนังสือรับรองในอนาคตนะคะ ตอนนี้ทางกรมควบคุมโรคก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาการยื่นคำร้องทางจดหมายอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นการยื่นคำร้องทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ และก็ทางกรมก็จะส่งเอกสารกลับทางไปรษณีย์นะคะ รวมถึงในเรื่องของ Digital Certificate ด้วยค่ะ ซึ่งยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาค่ะ กรณีที่ท่านรับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเอกสารรับรองการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยนะคะ รูปแบบเวอร์ชันหลังเนี่ยก็จะมีลักษณะที่มีความยาวเพิ่มขึ้นมาค่ะ ซึ่งหากท่านได้รับเอกสารรับรองฉบับนี้แล้ว หลังได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น ท่านก็สามารถนำเอกสารมารับหนังสือรับรองเล่มเหลืองโควิด สิบเก้า เพื่อเดินทางระหว่างประเทศได้ค่ะ ก็จะมีคำถามค่อนข้างบ่อยนะคะ ว่าทุกคนจำเป็นต้องมีหนังสือรับรองไหม ถ้าเกิดว่าจะเดินทางระหว่างประเทศค่ะ คำตอบก็คือไม่จำเป็นนะคะ และก็จะขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของประเทศปลายทางค่ะ หมอยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้ามีหนังสือฉบับนี้ได้วัคซีนครบ เดินทางเข้าไทย ตอนนี้ยังไม่ได้ลดวันกักตัวเหมือนเดิมนะคะ มีการลดวันกักตัวจาก สิบสี่ วันเหลือ สิบ วันไปในช่วงเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด ก็ทำให้การลดวันกักตัวนี้ถูกยกเลิกไป แต่ถ้าท่านเดินทางกลับเข้ามาไทยที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์หรือสมุยพลัส ท่านก็จะได้สิทธิ์ในการลดวันกักตัว หากท่านได้รับหนังสือรับรองในฉบับนี้ รวมถึงได้รับวัคซีนครบแล้วอย่างน้อย สิบสี่ วันนะคะ และถ้าจะเดินทางไปต่างประเทศก็จะขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของต่างประเทศค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านได้รับ แอสตราเซเนกา หรือว่าโคโรนาแวค แต่ท่านเดินทางไปอเมริกา เอกสารฉบับนี้ก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อันใดเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกายังไม่ได้ทำการรับรองวัคซีน สอง ชนิดนี้ค่ะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างถี่ เอ่อ จะแนะนำให้นักเดินทางเนี่ยหาข้อมูลอัปเดตเรื่อยๆค่ะ เผื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงในขณะนั้นค่ะ วันนี้ก็จะจบบทที่ เก้า แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ